ร้องเรียนได้ที่ไหน กระแตโอดบ้านร้อยล้านมีสิ่งนี้ปลิวเข้ามาเต็ม งานเข้า กระแตอาสยาม หลังจากสร้างบ้าน100 ล้านที่ล่าสุดเธอโพสต์เฟซบุ๊กแจ้งปัญหาที่พบเจอ พร้อมขอคำแนะนำเจอแบบนี้สามารถร้องเรียนเขตหรือทำยังไงได้บ้าง โดยเผยภาพดอกหญ้าที่เกิดจากพื้นที่ใกล้เคียง ปลิวมากับสายลมตกเกลื่อนเต็มบ้านและสระว่ายน้ำ พร้อมข้อความระบุว่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมจะแก้ปัญหานี้อย่างไรดีคะ ดอกหญ้าต้นธูปสร้างความเดือดร้อนมาก ดอกจันดอกจันบ้านแตรอยู่เขตสายไหมค่ะ คือปัญหาดอกหญ้าปลิวมันเป็นหลายปีละค่ะ ปีหนึ่งคือมา 2-3 เดือน เหนื่อยใจมาก คือต้นนี้มันมาจากพื้นที่ของคนอื่นที่อยู่ใกล้กับหมู่บ้านค่ะ แล้วแตรเพิ่งทำบ้านใหม่เสร็จเพิ่งเติมน้ำในสระไปเมื่อวานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจะเป็นลมมมม ตอนกลางวันปลิวแบบเหมือนหิมะลง ปลิวติดผ้าจะตากผ้าผึ่งแดดไม่ได้เลย บ้านมีแต่หญ้าปลิวเต็มพื้นสกปรกไปหมด เปิดประตูหน้าต่างไม่ได้เลยแค่ฝุ่น PM ก็เดือดร้อนมากแล้ว เจอดอกหญ้านี้อีกหายใจแทบไม่ได้จะเดินไปสวนหน้าบ้านก็คือหญ้าติดตัวเต็มไปหมดไม่อยากออกบ้านเลย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเราสามารถร้องเรียนเขตหรือทำยังไงได้บ้างคะ คือไม่รู้จริงๆว่าจะต้องทำยังไง มันต้องมีวิธีกำจัดหรือยังไงได้บ้างคะ